สวัสดีครับผมนักนักนักตกปลาทุกทุกท่านครับวันนี้พบกันอีกเช่นเคยครับกับช่องน้าชาติ ฟิชชิ่งครับผมในปีที่ สี่ร้อยสามสิบสี่ นะครับผมกับหมาย แม่น้ำคูซอยห้าป่าปานะครับผม ไม่รู้จะไปที่ไหนวันนี้ก็มาที่เดิมครับผมแต่เปลี่ยนจุดใหม่ครับผมวันนี้เล่นระยะหกสามกับห้าสี่ครับไม้ตายตะกั่ววิ่งกับไม้ตายหนักนะครับผม มาลุ้นกันเพิ่งลงไม้แรกครับผมมาลุ้นกันว่าจะมีตัวหรือเปล่าครับเมื่อวานมีทีมงานชิงหลิวงบน้อยมาครับมีแต่ปลาเล็กกวนครับ สังเกต ระยะที่เราใช้ระยะห้าสี่กับหกสามและปลาเล็กไม่ค่อยกวนนะครับเงียบๆนะครับผมแบบนี้มีลุ้นครับปลาน่าจะกินไกลนะครับทั้งที่น้ำลึกนะครับผมเดี๋ยวมาลุ้นกันเลยครับผมไม้แรกครับผม กับหมายแม่น้ำคูซอยห้าคอยติดตามรับชมครับ ครับผมตอนนี้ก็ตกมาประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงแล้วครับผมบรรยากาศยังเงียบเหงาอยู่เลยนะครับผมระยะหกสามกับห้าสี่ก็มีอาการบ้างครับแต่ไม่ติดนะครับผม เดี๋ยวมาลุ้นกันสายๆลุ้นเรื่อยๆครับทั้งวันครับผม ว่าจะได้ตัวหรือเปล่านะครับผมคอยติดตามรับชมครับ มีศกน้อยกวนเหลือเกินครับ ไม่ได้เอาจอบมานะ มาหรือยังมายังปลาเลยวะ ปลานิลแน่เลยมาแล้วโอ้ตะเพียนตะเพียน เดี๋ยวต้องเปลี่ยนหกสามสองคันเลย โหดๆไปเลย มาแล้วครับ เปลี่ยนไพ่สวยๆ ครับผมตอนนี้ตกมาเกือบครึ่งวันแล้วครับยังเงียบๆได้ปลาตะเพียน ไซส์สวยๆไปตัวหนึ่งนะครับผมจากระยะห้าสี่กับหกสามครับตอนนี้เปลี่ยนเป็นหกสามสองคันแล้วครับผมเอ่อ หกสาม handling ทั้งคู่ครับอ๋อตัวนี้ handling คันสีฟ้านะครับผมแล้วมา handling ตัวนี้เทรดตัวนี้นะครับผม โอ้ ไอ้ตัวนี้ไม่ได้ใช้มานานแล้วก็เดี๋ยวมาลุ้นกันครับผม หนักหน่อยครับตัวนี้ครับจริงๆเหมาะสำหรับบ่อนะครับผม โอ้ เดี๋ยวไปลุ้นกันครับผมว่าจะได้ตัวหรือเปล่านะครับผม เออแล้วลงอีกไม่เหลือมาแล้ว ตะเพียนแน่เลย โอ้ ตัวเล็ก
แรงดีแท้ โอ้ตะเพียนใหญ่
โอ้ย แค่คันกูก็หนักแล้ว ติดอย่างนี้อีก อะไรบ้างอะไรบ้าง โอ้ มันไม่ได้กินเลยมั้งเนี่ย เอาคันนี้ ร้อนอีก โอ้ รอดซะปากขาดเลย โอ้ดูครับ โอ้ปากฉีก ลงเหงือกถึงเหงือกเลยที่ดูครับผมตอนนี้ก็มาถึงจุดสิ้นสุดของคลิปในวันนี้แล้วนะครับในปีที่ สี่ร้อยสามสิบสาม นะครับผม โดยประมาณนะครับวันนี้มาหมายแม่น้ำคูซอยห้าป่าปาเช่นเคยครับน้ำลึกมากครับอย่างน้อยก็ ห้าหก เมตรแล้วครับ ปลาไม่ค่อยกินเท่าไหร่ครับวันนี้วันอาทิตย์อีกต่างหากนะครับ โอ้ตั้งแต่เช้ามา จะบ่ายสี่โมงแล้วครับได้ตะเพียนสองสามตัวครับปลานิลเล็กตัวหนึ่งครับ นอกนั้นก็ตะเพียนเล็กนะครับผม ปลาใหญ่ไม่เข้าเลยครับมีแต่ปลาเล็กกวนนะครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปตก ตุ้งติ้งเหยื่อสดหน้าดินแถววัดไผ่สนดีกว่านะครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับกับน้าชาติ ฟิชชิ่งครับผม อี พี ที่สี่ร้อยสามสิบสามนะครับผม หมายแม่น้ำคูนะครับ ซอยห้านะครับผม เดี๋ยวมาดูอีกสักพักหนึ่งครับผมถ้าไม่มีตัวก็ทยอยเก็บเบ็ดกลับบ้านครับผม ครับผมตอนนี้ก็สิ้นสุดของคลิปในวันนี้แล้วนะครับใน อี พี ที่ สี่ร้อยสามสิบสาม นะแถวบ่อประปานะครับแม่น้ำคูซอยห้านะครับผมวันนี้ปลาไม่ค่อยกินเลยครับมีแต่ตัวเล็กกวนนะครับผมวันนี้ก็เกือบบ่ายสี่โมงเย็นแล้วนะครับผมตอนนี้เก็บอุปกรณ์เรียบร้อยนะครับผม อ่านะท่านไหนสนใจเหยื่อเด็ดๆมาลองดูครับน้ำค่อนข้างลึกครับผมมาดูปลารวมกันครับ ครับ ครับ แต่ตอนนี้ครับผม พอได้ครับผมโอ้โห ตัวสวยๆก็เสียดายกินไม่จัดนะครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปที่ไหนต่อคอยติดตามรับชมครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ